รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล สนับสนุนโดยปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน 15:50 น.กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับและล่าสุดปตท.สผ.รับ2รางวัลยอดเยี่ยมด้านการพัฒนาชุมชนและคะแนนรวมสูงสุดด้าน CSR บริษัทแรกของไทยในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.โดยคุณสิริพงษ์เฟื่องลิขิตผู้จัดการอาวุโสฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคมรับรางวัลยอดเยี่ยมด้านการพัฒนาชุมชนจากโครงการศูนย์การเรียนรู้และเพาะฟักลูกปูจังหวัดสงขลาและรางวัลรวมสูงสุดด้าน CSR จากนายคาลิดไออาวาทีประธานเจ้าหน้าที่บริหารองค์กรอิสระด้านสิทธิมนุษยชนของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และนายคาร์ลฟิลเดอร์ประธานกรรมการและผู้ก่อตั้งบริษัท Neutral Fuel ผู้ประกอบการด้านพลังงานสะอาดรายใหญ่ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งปตท.สผ.เป็นบริษัทแรกของไทยที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับปตท.สผ.จำกัดมหาชนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับไปดูทองคำกันหน่อยทองคำฟื้นหรือไม่อย่างไรสดตรงไปที่คุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดคุณเบญจมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนาค่ะ
ทองคำเอาทางเทคนิคก่อนหลังจากกลับมายืนอยู่เหนือ 1,300 เหรียญต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นการขึ้นเพื่อกลับไปลงต่อหรือเป็นการสะสมพลังเพื่อกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้ใหม่ครับคุณเบญจมา
เรียกได้ว่าในระยะสั้นๆราคาทองคำแกว่งตัวในลักษณะในกรอบนะคะ
ครับ
ไซด์เวย์เพื่อที่จะสร้างฐานของราคาแล้วก็ยังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะ break out ทั้งในทางบนแล้วก็ทางลบนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะกรอบที่ว่านี้ก็คือกรอบ 1,290 US dollar per ounce นะคะแล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,312 US dollar per ounce เบื้องต้นระยะสั้นน่าจะแกว่งในกรอบนี้เพื่อที่จะรอข่าวสำคัญสำคัญในตลาดค่ะ
ครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้มีปัจจัยพื้นฐานที่นักลงทุนทองคำอาจจะต้องติดตามแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาทองคำสามารถ break out ได้ทั้งในทิศทางบวกและทิศทางลบค่ะคุณยุทธนา
สองเรื่องที่ว่าเนี่ยเป็นกลางกลางสัปดาห์ทั้งคู่เลยใช่ไหมครับคุณเบญจมา
ถูกต้องค่ะ จะอยู่ในช่วงวันที่19 แล้วก็ 20 นะคะ อย่างแรกเลยที่อยากให้โฟกัสเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ อย่างที่เราทราบดีว่าการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดส่งผลกับการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์รวมถึงราคาทองคำนะคะ การประชุมในครั้งนี้เองก็ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวชี้วัดเลยล่ะค่ะว่าในปี 2019 เฟดจะสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้หรือไม่
อืม
หรือเฟดมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะคุณยุทธนาถ้าเราย้อนกลับไปในการประชุมเดือนธันวานะคะ
ครับ
dot plot ของเฟดซึ่ง
อืม
dot plot ก็คือการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของเจ้าหน้าที่เฟดแต่ละคนนะคะ บ่งชี้ถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 2 ครั้งในปี 2019 ซึ่งครั้งนี้ค่ะ
ครับ
dot plot ก็น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะถ้าหากว่ามีการปรับลดการคาดการณ์จากเดิม
อืม
2 ครั้งเหลือ
ครับ
1 ครั้ง
อืม
ก็จะถือว่าเป็น dovish tone แล้วก็อาจจะส่งผลกดดันสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็หนุนราคาทองคำได้ค่ะ
ครับ อืมนะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับการประชุมเฟดท่าทีในการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็น Brexit นะครับ
ถูกต้องค่ะ Brexit เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานนะคะ
อืม ครับ
สัปดาห์ที่แล้วก็มีการโหวตในรัฐสภาอังกฤษหลายครั้ง
อ่า
แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพรวมแล้วล่ะว่า
ครับ
รัฐสภาอังกฤษไม่ต้องการให้อังกฤษแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปโดยไร้ข้อตกลง
อืม
ก็เป็นที่มาที่ทำให้เกิดการโหวตอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะมีการ
ครับ
extend หรือขยายกำหนดเวลาในการแยกตัวออกไปจากวันที่ 29 มีนาหรือไม่ซึ่งรัฐสภาอังกฤษก็ตกลงที่จะแยกตัวนะคะ
ครับ อืม
ก็เลยเกิดการโหวตในสัปดาห์นี้ค่ะคุณยุทธนาภายในวันที่
ครับ
20 นี้ก็จะมีการโหวตข้อตกลง Brexit อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
เป็นการโหวตเพื่อที่จะ ตัดสินค่ะว่าจะมีการ ขยาย deadline หรือว่า extend ตัว deadline ออกไปในระยะสั้นก็คือ 3 เดือนหรือ
ครับ
มานานหรือนานหรือยาวนานกว่า 3 เดือนนะคะ
อืม
ก็ต้องจับตาค่ะ
ครับ
การที่ Brexit เนี่ยยังไม่แน่นอนแบบนี้นะคะก็จะได้เห็นค่าเงินปอนด์เนี่ยแกว่งตัวผันผวนค่ะคุณยุทธนาคะจะเห็นได้ว่าถ้าหากความเป็นไปได้ที่จะเกิด
ครับ
Brexit โดยปราศจากข้อตกลงเริ่มลดลงนะคะก็จะทำให้ค่าเงินปอนด์มีการแข็งค่าขึ้น
ครับ อ่า
ปอนด์แข็งค่าก็จะกดดันดอลลาร์ให้อ่อนแล้วก็หนุนราคาทองคำซึ่งเราได้เห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณยุทธนาแต่ถ้าหากว่าหลังจากนี้ความเป็นไปได้ที่จะเกิด
อ๋อ ครับ ครับ
Brexit โดยปราศจากข้อตกลงเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
ก็จะมีแนวโน้มกดดันค่าเงินปอนด์ให้อ่อนค่าหนุนดอลลาร์ให้แข็งแล้วก็กดดันทองคำได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
point ที่นักลงทุนทองคำจะต้องจับตาค่ะ
ดีครับเหลือนาทีสุดท้ายปิดท้ายกันที่กลยุทธ์การลงทุนทองคำหน่อยครับคุณเบญจมาครับ
นักลงทุนระยะสั้นอยากให้เก็งกำไรในกรอบนะคะถ้าหากว่าต้องการเข้าซื้อยังคงแนะนำว่าให้รอดูบริเวณ 1,290 1,292 US dollar per ounce
ครับ
ถ้าเป็นทองคำแท่งก็อยู่ราวๆ 9,300 บาทต่อบาททองคำค่ะ
อืม
จุดดังกล่าวจะเป็นจุดแรกในการเข้าซื้อค่ะ
ครับ
เมื่อราคาทองคำดีดตัวขึ้นไป ถ้าหากว่ายังไม่ผ่านในโซน 1,312 US dollar per ounce
อืม
หรือถ้าตีเป็นราคาทองคำ 96.5 ก็คือ
ครับ
19,650 บาทต่อบาททองคำ จุดนั้นจะเป็นจุดขายทำกำไรแรกเช่นเดียวกัน
ครับ
แนะนำค่ะ ถ้าหากว่าหลุด 1,290 1,292 อยากให้ถอยจุดซื้อนะคะ
อืม
มาดูในโซน
ครับ
low เดิมค่ะ บริเวณ 1,280 1,284 US dollar per ounce ถ้าตีเป็น
อืม
96.5 ก็ราวๆ 19,200 บาทต่อบาททองคำค่ะ ก็จะใช้เป็นจุดที่
ครับ
2 ในการเข้าซื้อเช่นเดียวกันค่ะ
ชัดเจนนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณเบญจมาครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเบญจมา มาอินทร์ท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนทองคำนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับมีชีวิตทางการเงินที่มั่นคงมีความมั่งคั่งเป็นเรื่องที่ดีแต่สุขภาพร่างกายก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไหมมีเวลาออกกำลังกายบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับตราเกษตรเชื่อมั่นว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารนะครับตราเกษตรร่วมกับกรมการข้าวรณรงค์ส่งเสริมการผลิตและตลาดข้าวเพื่อสุขภาพพันกข43ภายใต้โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นาแปลงใหญ่ปี52นะครับณศูนย์ปราชญ์เกษตรตำบลช้างใหญ่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวนาเริ่มตั้งแต่เม็ดพันธุ์ไปจนถึงการตลาดเพื่อผลผลิตที่มีคุณภาพจำหน่ายได้ราคาสร้างนวัตกรรม ข้าวไทยให้คนไทยได้กินข้าวดีและชาวนามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ข้าวกข43ตราเกษตรทุกถุงยังร่วมสร้างสุขภาพดีผ่านโครงการ9คนละ9ด้วยการสมทบเงินจากการขายให้กับกระทรวงพาณิชย์3ล้านบาทบริจาคให้กับโครงการ9คนละ9เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชจัดหาเครื่องมือแพทย์ให้อาคารนวมินทรบพิตร84พรรษาผลิตภัณฑ์ตราเกษตรพร้อมเสิร์ฟสุขภาพดีที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำและสั่งไปส่งที่บ้านได้ที่ร้านตราเกษตรออนไลน์หรือหาซื้อได้ที่ Lazada และ Shopee เพราะตราเกษตรเชื่อมั่นว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารนะครับเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟังครับ MoneyShot โดยผมยุทธนาจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล สนับสนุนโดยปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน